มาเรียนรู้การสูนเขาวัวกันเถอะค่ะ ประโยชน์ของการสูนเขาวัว หนึ่ง ทำให้วัวไม่สามารถทำร้ายกันเองหรือเจ้าของได้ สอง ทำให้รูปทรงสวยขึ้น สาม ราคาเพิ่มขึ้น และ สี่ เหมาะแก่การพัฒนาสายพันธุ์ แมงยุ้ยมีบาดแผลบริเวณเขา จึงทำให้เขาเน่า และเสี่ยงต่อการติดเชื้อ จึงจำเป็นที่จะต้องทำการสูนเขา สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสูนเขาจะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เหล็กสูนเขาแบบไฟฟ้า สอง ทิงเจอร์ไอโอดีน สาม ผ้าก๊อซ สี่ มีดโกน ห้า แอลกอฮอล์ หก ลวดตัดเขา เจ็ด พลาสเตอร์กาว และ แปด เลื่อย สำหรับขั้นตอนในการดำเนินงานมีดังต่อไปนี้ ในขั้นตอนแรก ใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำสะอาด เช็ดทำความสะอาดบริเวณแผล และโกนขนบริเวณเขา เพื่อลดการติดเชื้อจากสิ่งสกปรก ในขั้นตอนต่อมาฉีดยาชาทิ้งไว้สักครู่ และใช้เข็มจิ้มบริเวณโคนเขา เพื่อให้แน่ใจว่าวัวไม่รู้สึกเจ็บแล้ว ต่อมาใช้เลื่อยตัดทำร่อง เพื่อให้ง่ายต่อการใช้ลวดตัดเขา ใช้เหล็กสูนเขาไฟฟ้าจี้ไปบริเวณแผลเพื่อช่วยในการห้ามเลือด จากนั้นใช้ผ้าก๊อซชุบเลือดบริเวณแผล และใช้ผ้าก๊อซชุบทิงเจอร์ฆ่าเชื้อบริเวณแผล และปิดแผลให้สนิท หลังจากสูนเขาแล้วในช่วง สาม วันแรกควรเฝ้าระวังการติดเชื้อที่แผล และหมั่นเช็คแผลทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้แผลเปิดหรือติดเชื้อ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นการกระทำทั้งหมดควรอยู่ภายใต้หลักสวัสดิภาพสัตว์ คือไม่ทรมานหรือทำให้สัตว์เจ็บปวด วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นการสื่อสารการเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจต่อไป